ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ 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 ปีนี้ปีมังกรทอง ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันยินดีเป็นเจ้าของเงินทุกๆสกุล ประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดต้อนรับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันได้รับเงินมาอย่างง่ายดายในทุกๆวัน ฉันปิติสุข และฉันยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ